สวัสดีครับ พบกับ sahayhnan ซองปืน The Holster นะครับ วันนี้แนะนำซองปืนพกนอกนะครับของ P203 นะครับ ก็ที่กำลังจะส่งลูกค้านะครับ โอเคนะครับ เป็น Sig Sauer นะครับ ซองพกนอกนะครับ เราขออนุญาตถอดโมเดลออกจากซองปืนก่อนนะครับ ดูเนื้อชิ้นงานก่อนนะครับ ด้านในเป็นซับในหนังแกะสีแดงนะครับ กดขึ้นรูปตามตัวปืน ด้านหลังสีแดงนี่เป็น Kevlar นะครับ ไม่ใช่ Kevlar เป็นแผ่น Kydex นะครับ เป็นแผ่น Kydex แล้วก็ตอกหมุดยึดกับเย็บไว้นะครับ เป็นแบบ peg lock นะครับ หนึ่งจุด สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เพจ Facebook ซองปืนหนัง Sahay hnan The Holster นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรูปการพกด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ